Onisuka Tiger นะครับ เวลาได้ไอเทมอะไรมาใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกว่า มันเห่อนะครับ ตัวนี้ถึงแม้จะเป็นมือสองนะครับ แต่ว่า ไม่เคยใส่เลยนะครับ ของ Onitsuka เนี่ย คือเห็นคนใส่แล้วก็ดูเท่ดีนะครับ ดูสวยดี ใส่กับยีนก็ได้ ใส่กับโน่นนี่นั่นก็ดู ง่ายๆนะครับ แต่เราลองไปหาดูที่ ช็อปเนี่ย โอ้โห ราคาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ก็เลยได้แต่มองหามือสอง นะครับ ก็มาได้ เพิ่งจะมาได้นะครับเนี่ย ก่อนอันนี้ก็ซื้อ ของตัวอื่นมาใส่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือของโอนิคู่แรกเลยนะครับ ก็ มันรู้สึกแบบ มันฟินๆยังไงบอกไม่ถูกเนาะ นี่วันนี้ก็เลย อัดวิดีโอลงซะเลยนะครับ นี่ ก็ด้วยเรื่องราวของเขานะ ก่อนหน้านี้ที่ผมก็คือสนใจเรื่องรองเท้าก็ดูใน YouTube นะครับ ก็จะมีเรื่องราวของรองเท้า แบรนด์นู้นแบรนด์นี้นะครับ ก็ชอบดูของช่องที่เขาบอกว่า10เรื่องจริงอะไรสักอย่างเนี่ย ผมจำชื่อไม่แม่นนะ10เรื่องจริงของ แบรนด์นั้นแบรนด์นี้อะไรเนี่ยนะครับ 10 เรื่องจริงของ Converse 10 เรื่องจริงของ Levi's แล้วก็รวมถึงรองเท้า Onitsuka ด้วยนะครับรองเท้า Onitsuka ก็หลายๆคน ที่ดูเรื่องพวกนี้อยู่ก็ทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นของญี่ปุ่น นะครับ ชื่อก็ ไปทางญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มันมีเรื่องราวนะครับ หลายๆคนก็น่าจะ ทราบอยู่นะครับ ถ้าใคร ที่ยังไม่ทราบเดี๋ยวนี้ก็ไปเปิดดูใน YouTube เนี่ยเพลินๆดีนะครับ ก็ เป็น รองเท้านะครับ ที่ เกิดมาหลายปีนะครับ ผมก็ไม่ลงลึกแล้วกันนะผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ดูผ่านๆไป แต่เจ้าของนะครับ ก่อนที่จะมีการก่อตั้งบริษัท Nike นะ อันนี้เกี่ยวกับบริษัท Nike เลยนะ บริษัท Nike เนี่ยคือเจ้าของเนี่ย คือ เขาเรียกว่านำเข้าไปขายในอเมริกาเลยนะ นี่ เจ้าแบรนด์เนี้ย มันก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความพิเศษอะไรสักอย่างนะ ซึ่งผม ก็เลยเนี่ย ฟินๆนะครับ อ่ะ ก็คือพอนำเข้าไปขายเนี่ย หลังจากนั้น เขาก็ยุติ การนำเข้านะครับ แล้วก็ ทางฝั่งของผู้ก่อตั้ง Nike นะก็ไปผลิต ไปทำเองพูดง่ายๆนะครับ ไปสร้างแบรนด์ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวของ Nike ต่อ Nike ก็ เห็นดูผ่านๆนะครับ ไม่แน่ใจข้อมูลมากนะ ก็บอกว่ารุ่นที่ Forrest Gump ใส่นะครับ เป็นชื่อรุ่น Cortez เนาะ Cortez ก็ได้ ใช้คำว่าได้ต้นแบบไหมเอ่ย ได้ต้นแบบมาจากเจ้าตัวเนี้ย Onitsuka อันนี้ข้อมูล ไม่100%นะ แต่ว่าผมก็อ่านเขาเรียกดูมาแล้วก็ ลองมาแชร์นะครับ นี่ เรื่องราวของเขามันก็น่าสนใจนะครับ ทีนี้ เนี่ยเพิ่งจะเคยได้ดูได้สัมผัสนะ ก่อนหน้านี้ก็แค่ดูๆเพราะว่าไม่เคยแบบไปดูแบบรายละเอียดลึกๆหรอกเพราะว่าเราคิดว่าเราซื้อไม่ไหวนะครับ ทีนี้มาเจอมือสองนะ มือสองมันราคามันก็พอหยิบจับได้นะครับ แล้วก็สภาพ คือสภาพ ดีอะ ผมว่าเท่าไหร่ดีอะ 80 ได้ไหม 80% แต่กล้องมันจะเร่งแสงหน่อยนะ จริงๆแล้วก็สี drop นิดหน่อยนะ สีไม่เท่ากันในกล้องเนี่ย เจ้ากล้องผมเนี่ย <laughs> มันเร่งให้ ดูขาวนะ จริงๆก็ สีขุ่นๆแล้วแหละนะครับ ดูตัวงานดูวัสดุนะ ช่วงนี้พอได้มาก็ ไปดูนะครับว่ามันจะใช่ไหม แต่ว่าดูสิครับเนี่ย อันนี้ก็เป็น หนังแน่นอนนะครับ วัสดุหนังนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ พื้น ก็มีการใช้งานนะครับ ส่วนตัวจริงๆอ่ะ ไปเห็นคู่นี้ด้วยความที่มันวางอยู่ในไซส์ 42 ก็หยิบมาเลย ไม่ได้เช็คดูนะ จริงมันยาว 265 นะครับ พูดง่ายๆคือใส่แล้วมัน ก็ กระชับเกินไปนะ แต่ว่าด้วยความที่ <laughs> อยากได้นะก็เลยเอามานะครับ จริงๆก็น่าจะอาจจะต้องขยับอีกไปอีกเบอร์หนึ่งนะ น่าจะเป็นไม่รู้ไซส์นะว่าเขามีไซส์อะไรบ้าง แต่อันนี้คือเป็น 42 น่าจะมี 42 ครึ่งอะนะ อันนี้ป้ายก็เป็น made in เห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้โฟกัส made in Indo นะครับ Indo หรือเปล่าจำไม่ผิด นี่นะครับ ตาผมไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> ดูจะผ่านกล้องอะไรกัน นี่ครับ รู้สึกว่ามันฟินนะ หลายคนที่เราอยากได้ของนะ เวลาเราซื้อมาหรือเราได้มาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะ คิดว่าน่าจะเป็นทุกคนนะ ไม่แม้กระทั่งเป็นใหม่หรือเก่านะครับ บางอย่างของเก่ามันก็มีคุณค่านะ อย่างที่เขาเล่นกันนะ แต่ของใหม่ก็โอเค ก็อยู่ได้นานกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่งบไปนะครับ นี่ก็ใส่ได้วันหนึ่งนะครับ ใส่ได้วันหนึ่งก็ยัง ไม่รู้จะรีวิวอะไรมากนะครับ <laughs> ยังบอกความรู้สึกไม่ได้ แต่ก็คือแบบก็ใส่เหมือนรองเท้าผ้าใบธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่อันเนี้ยคือลิ้นเนี่ยผมเอาออกไป เปลี่ยนแล้วก็คือแบบมันจะได้เขาเรียกทำความสะอาดง่ายนะครับ ถ้าแบบเราเปลี่ยนอย่างเงี้ย ก็อันนี้ไปแล้วก็ซัก แล้วก็เปลี่ยนเอา ถ้าใส่อันเดิมซ้ำๆมันก็ยุบด้วยอะไรด้วยนะ นี่ครับ เพื่อนๆมีสิ่งของในดวงใจถ้าได้มามันก็จะรู้สึกแบบนี้นะ อันนี้ผมก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้มาลองศึกษาดูเขาบอกว่าเป็นรุ่นเม็กซิโกนะครับ เม็กซิโก 66 แล้วก็เป็นสียอดนิยมด้วยนะ ภาษารองเท้าเขาเรียก OG นะ <laughs> ฟังเข้ามาอีกทีนะ ฟังในคลิปมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวดูลองดูซูมใกล้ๆนะตัววัสดุเนี่ยจะเห็นชัดหรือเปล่า นี่นะครับ ร่องรอยการใช้งานนะครับ ก็คือยังอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมอ่ะ ที่ไม่ยอดเยี่ยม ที่ยังดีอยู่อ่ะ ครับ เนี่ยครับ ก็ไม่ลังเลที่จะซื้อนะครับ <laughs> นี่ครับ ครับ ก็ตามกำลังของเรานะครับ นี่ก็นี่ครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ลองหามือสองก็ได้นะครับ ใส่แล้วก็ใส่กับยีนก็หล่อดีนะครับ เข้าดีก็ใส่ง่ายนะครับ ไปทำงาน แต่ยังไม่กล้าใส่ไปนะ ก็ใส่รองเท้าธรรมดาไปก่อนนะครับ นี่ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง พวกจุดต่างๆที่ต้องดูนะก็เนี่ยนะครับ อันนี้คือดูจากในคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วนะ นี่ครับ ฟ้าขอไม่อธิบายนะครับ เพราะไม่รู้ข้อมูล ไม่ชัวร์ข้อมูลก็นี่ก็ถ่ายให้ดูบางจุดเท่านั้นเองนะครับนี่ คนที่เขาเชี่ยวชาญเขาน่าจะทราบนะครับนี่ครับก็ลาไปแล้วครับ Onitsuka คู่นี้